ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 6 กรกฎาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศลเพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในหัวข้อของท้าวสักกะที่มาทูลถามพระศาสดาในข้อที่3ว่าบรรดาความยินดีทั้งหลายความยินดีชนิดไหนบัณฑิตกล่าวว่าเยี่ยมซึ่งพระองค์ตรัสว่าความยินดีความอิ่มเอิบใจภายในของผู้แสดงธรรมผู้ฟังธรรมหรือผู้กล่าวสอนธรรมก็ดีย่อมให้เกิดความเบิกบานทำให้น้ำตาไหลให้เกิดขนลุกชูชันความอิ่มใจนั้นย่อมทำที่สุดแห่งสังสารวัฏมีพระอรหันต์เป็นปริโยสารความยินดีในกุศลธรรมดังกล่าวมานี้ประเสริฐกว่าความยินดีทั้งปวงโดยอัญเชิญอานิสงส์แห่งการฟังธรรม5ประการ ในข้อที่1ผู้ฟังย่อมได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ก็ขอยกตัวอย่างน้องชายทั้งหมดของพี่อีทไม่ว่าจะเป็นน้องสาธิตน้องดำน้องขาวเป็นต้นน้องทั้งหมดทุกคนยังไม่เคยฟังธรรมจากพระศาสดาโดยตรงหรือจากพระไตรปิฎกขณะนี้ก็ได้ร่วมกันศึกษาธรรมฟังธรรมตามควรแก่เหตุตามกำลังของสติปัญญาเพราะฉะนั้นจากที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนก็ได้มาฟังและได้เรียนรู้ว่าการฟังธรรมจากพระศาสดานั้นก็คือการฟังจากพระไตรปิฎกอรรถกถา แต่ก็เพิ่งได้ฟังมาในเมื่อปีที่แล้วนั่นเองก่อนนั้นก็ไม่เคยได้ฟังและเมื่อฟังแล้วก็กล่าวว่าธรรมะเป็นอาหารประจำวันเป็นอาหารประจำชีวิตไม่สามารถจะขาดได้เลยเพราะหากเมื่อไม่ฟังธรรมแล้วจะเป็นเหตุแห่งความเห็นผิดคิดผิดนำมาซึ่งความฟุ้งซ่านนี้คือคนหนึ่งปีขยายความคิดของเขาแสดงถึงความเป็นผู้มีปัญญาดีมีศรัทธาดี ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นการตรัสรู้มากที่สุดก็คือตรัสรู้ด้วยการฟังธรรมเพราะบุคคลเหล่านั้น ได้สั่งสมบุญบารมีมามากมายพร้อมที่จะตรัสรู้เมื่อได้ฟังธรรมจากพระศาสดาหรือพระสาวกต่างๆความบริบูรณ์แห่งบารมีจึงทำให้ได้อัธยาศัยอันเลิศเมื่อฟังแล้วจึงได้ตรัสรู้ได้ ดังที่พระศาสดานั้นได้แสดงธรรมให้พระภักขุณะตอนใกล้จะมรณภาพได้พ้นภัยในวัฏฏะสงสาร พระองค์จึงตรัสกับพระอานนท์ว่านี้เป็นอานิสงส์แห่งการฟังธรรมในกาลอันควร นอกจากนั้นในเวลาใกล้ตาย แม้ว่าจะไม่ได้พบพระตถาคต แต่ได้พบกับสาวกของตถาคต หรือไม่ได้เห็นสาวก ก็ตรึกตรองตามธรรมที่ได้ฟังมาเรียนมา แล้วใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมนั้น ในการใกล้ต่อมรณะ จิตของเธอย่อมพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำได้ หรือแม้ว่าจิตของภิกษุนั้นพ้นแล้วจากสังโยชน์เบื้องต่ำ ในเวลาใกล้ตาย ได้พบพระตถาคต สาวกของพระตถาคต หรือพิจารณาธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนมา เธอใคร่ครวญถึงประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ คือเหตุและมิใช่เหตุ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิ อันหาธรรมะอื่นยิ่งกว่ามิได้ เพราะได้ฟังธรรมหรือใคร่ครวญพระธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรมและใคร่ครวญธรรมในกาลอันควรด้วยประการฉะนี้ นี้ฟังแล้วชื่นใจใช่ไหมคะว่า การฟังธรรมนั้นเป็นความประเสริฐอย่างนี้เองนำมาซึ่งความปลอดภัยสูงสุดก็คือการพ้นจากวัฏทุกข์ แม้จะพ้นในระดับความเป็นพระโสดาบัน ก็ถือได้ว่าสามารถปฏิบัติกิจต่อจนถึงความเป็นพระอรหันต์ได้แน่นอน เป็นความเจริญฝ่ายเดียว และอานิสงส์ในข้อที่สองก็คือ ย่อมเข้าใจชัดในสิ่งที่ได้ฟังมาแล้ว บางครั้งเราฟังมาจำไม่ได้ เข้าใจไม่ชัดเจน เมื่อได้ฟังซ้ำก็ทำให้เข้าใจชัดเจน แทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ในลำดับสูงขึ้นไป ดังตัวอย่างที่พระเถระ เช่น พระยสกุลบุตร ในขณะเป็นพระโสดาบันเมื่อได้ฟังธรรมต่อที่พระองค์ทรงแสดงให้กับบิดาของท่าน ท่านก็แทงตลอดต่อเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์เป็นที่สุด หรือที่ฟังล่าสุดในวันนี้ก็คือพระมหากัปปินะ หลังจากฟังครั้งแรกได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบันพร้อมด้วยบริวารอีก 1,000 ท่าน แต่เมื่อฟังรอบสองจึงได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ทั้ง1,000 องค์ ฉะนั้น เรามีตัวอย่างมากมาย การฟังพระสัทธรรมในพระสูตรก็ตามชาดกก็ตาม จึงเป็นเรื่องยืนยันนำมาขยายความได้ชัดเจนมากที่สุด ไม่มีอะไรจะเลิศเท่ากับการได้ฟังพระสัทธรรม แล้วจำข้อมูลเหล่านั้น จะทำให้เรารู้ชัดในความประณีตประเสริฐของพระสัทธรรม เพราะสามารถที่จะนำมาอ้างอิงได้หมดในทุกเรื่อง สืบต่อกันไป ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยในพระธรรมคำสอน เราจึงเป็นผู้มีบุญอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมอันประเสริฐนี้ อย่าท้อใจ และหมั่นจำและนำไปพิจารณา เพื่อความเจริญเพิ่มพูนไพบูลย์ในพระศาสนาของพระชินเจ้าแห่งเราให้ได้ เพราะฉะนั้นความจำเป็นเหตุใกล้ของสติ ผู้ที่มีสติดี สติตั้งมั่นในกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งไว้เป็นประจำใจ เช่นบางท่านเจริญพรหมวิหารประจำใจ บางท่านเจริญในศีลประจำใจ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเกื้อกูลต่อกุศลที่มีกำลังสูงขึ้น อันเป็นความบริบูรณ์ของสมถะและวิปัสสนา ซึ่งที่สุดนั้นก็เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ดังที่กล่าวไปแล้วว่าสุจริตสามที่บริบูรณ์นั้นเป็นเหตุใกล้ให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ วิชชาและวิมุตติก็บริบูรณ์ด้วย อะไรจะน่ากลัวและเร่าร้อนเท่าสังสารวัฏไม่มีนะคะ ขณะนี้ในบางที่ได้รับก๊าซพิษจากการระเบิดของโรงงานเคมี ในอากาศเต็มไปด้วยควันพิษต่างๆ ถามว่าถ้าเป็นยุคอดีต หลายท่านนั้นจะรีบเดินทางไปไกลๆ ไปต่างจังหวัด ไปหาอากาศที่ดีขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุด ก็ไปห้างสรรพสินค้าต่างๆ แต่ยุคนี้ไม่สามารถจะทำได้ จะเดินทางออกต่างจังหวัดก็ลำบาก ต้องไปติดการกักตัวและไม่เป็นที่ยอมรับ เมื่อไปตรงไหนก็มีแต่ความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ว่าจะเป็นตัวนำโรคมา จะไปห้างที่ใกล้บ้าน ซึ่งสมัยเดิมนั้นก็ทำกันเป็นประจำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่สามารถทำได้เลย เพราะไม่ตายด้วยก๊าซพิษ ก็อาจจะตายด้วยโควิด 19จึงเป็นความคับแค้นของขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18จริงๆนะคะต้องถูกกักแล้วกักเล่าให้อยู่ในวัฏฏะแต่เราไม่ค่อยเห็นทุกโทษภัยเมื่อได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดานำมาคิดพิจารณาแล้วจะเห็นทุกโทษของอุปทานขันธ์ห้าจริงๆเป็นที่คับแคบเป็นความกันดารเป็นอุปสรรคเป็นความไม่ปลอดภัยเป็นตัวทุกข์เป็นตัวโรคเป็นฝีดังนี้เป็นต้นอุปทานขันธ์ห้านั้นแหละเป็นตัวทุกข์เมื่อเราได้ร่วมกันศึกษาอย่างนี้แล้วจะได้บรรเทาความติดข้องในอุปทานขันธ์ห้ารวมทั้งความสงสัยว่าจริงหรืออุปทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์จริงหรือและเป็นอย่างนี้มาแล้วแล้วเล่าเล่าในอดีตหาเบื้องต้นไม่เจอก็เป็นอย่างนี้และในอนาคตที่จักมีหากไปเกิดแล้วเกิดเราก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะเพราะในปัจจุบันนี้ เราได้เห็นชัดเหลือเกินแต่ผู้มีปัญญาดีนั้นท่านไม่ต้องเจออุปสรรคอย่างที่เราเป็นหรอกท่านมีทรัพย์มากมายมีบริวารมากมายจะไปไหนก็ได้แต่ด้วยปัญญาญาณท่านอย่างถึงท่านจึงออกจากสิ่งที่ท่านเห็นว่าเป็นความเร่าร้อนทรัพย์ทั้งปวงบุตรภรรยาสามีทั้งปวง ตัวอย่างพระอริยะที่ยกมาในอดีตส่วนใหญ่แล้วท่านจะเป็นผู้มีทรัพย์มากเป็นวรรณกษัตริย์พราหมณ์การสั่งสมบุญมาบริบูรณ์เมื่อฟังพระสัทธรรมท่านจึงหายจากความเร่าร้อนพ้นจากความสงสัยความเคลือบแคลงต่างๆที่เป็นไปอยู่ในชีวิต อานิสงส์แห่งการฟังธรรมในข้อที่สี่นั้นย่อมทำความเห็นให้ตรงว่ากรรมมีผลของกรรมนั้นมีทั้งที่เป็นกรรมฝ่ายดีและกรรมฝ่ายชั่วและที่สำคัญก็คือให้เห็นทุกโทษของวัฏฏะ ประกอบด้วยกิเลสวัฏอันมีมาตั้งแต่เบื้องต้นซึ่งไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่นั้นคืออวิชชาและตัณหาในกรรมวัฏนั้นเล่าทำแล้วทำเล่านั้นก็คือสังขารและกรรมวัฏ ซึ่งสังขารนั้นก็คือกรรมที่ทำมาแล้วในอดีตจึงเป็นปัจจัยให้มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในวันนี้นำมาซึ่งเวทนาต่างๆส่วนกรรมวัฏที่ทำในชาตินี้หากไม่ถึงที่สุดในการทำกรรมไม่ดำไม่ขาวคือสิกขาสามหรือบริบูรณ์ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็ต้องไปสู่ชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสเมื่อไหร่เราจะเห็นว่ามันก็เป็นอย่างนี้พบแล้วพบเล่า นั้นก็คือต้องศึกษาให้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาย่อมเห็นชัดว่าในสังขารธรรมทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัยไม่มีใครเป็นเจ้าของและไม่เป็นของใครเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและเป็นอสุภะ ค่อยๆฟังพิจารณาไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราจะเข้าใจว่าโลกนี้มันคับแคบมันกันดารเหลือเกินกันดารด้วยตัณหาด้วยมานะด้วยทิฏฐิมันจึงมีอุปสรรคนานาประการในทวารทั้งหกที่จะเป็นไปในกุศลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไปในทานในศีลเป็นต้นในข้อที่ห้าในอานิสงส์แห่งการฟังธรรมนั้น ทำให้จิตของผู้ฟังย่อมบังเกิดความเลื่อมใส นั้นหมายถึงว่าจากที่ไม่เคยมีความผ่องใสเพราะฟุ้งซ่านรำคาญเนื่องจากหาสาเหตุไม่เจอแต่เมื่อมาฟังธรรมมีความเข้าใจในพระสัทธรรมจึงนำมาซึ่งความผ่องใส เพราะจิตนั้นประกอบด้วยศรัทธามีสติ หมายถึงว่าเป็นไปในกุศลและยิ่งมีปัญญาก็ยิ่งทำให้มีความผ่องใสอิ่มเอิบใจที่สุดนั้นก็สามารถพ้นจากทุกข์ได้แม้ในวาระสุดท้าย เยี่ยงเดียวกับพระเถระทั้งหลายที่เราฟังในเถราประทานกันอยู่ทุกวันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการฟังพระสัทธรรมนั้นเราก็จะได้เห็นตัวอย่างแบบอย่างในการพิจารณาศึกษาธรรมะเพื่อก่อประโยชน์ทั้งในโลกนี้ในโลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อเกื้อกูลต่ออริยมรรคมีองค์แปดเพื่อความสุขในมรรคผลนิพพานแล้วทำไมเราจะไม่ฟังไม่ศึกษาจริงไหมคะ ในเรื่องของการแสดงธรรมและฟังธรรมนำมาซึ่งความสุขหรือประโยชน์สูงสุดนั้นอยู่ในวิมุตตายตนะสองประการ อันประกอบด้วยข้อที่หนึ่งก็คือการสดับธรรมเทศนาที่ผู้อื่นแสดงเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตน อันประกอบด้วยพระศาสดาหรือเพื่อนสหพรหมจารีผู้ตั้งอยู่ในฐานะควรแก่การเคารพรูปใดรูปหนึ่งแสดงธรรมแก่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ภิกษุนั้นย่อมเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมในธรรมนั้นตามที่พระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีผู้ตั้งอยู่ในฐานะควรแก่การเคารพ แสดงธรรมแก่ภิกษุเมื่อภิกษุนั้นเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมก็ย่อมเกิดความปราโมทย์เมื่อเกิดความปราโมทย์แล้วปีติก็ย่อมเกิดเมื่อใจสหรคตด้วยปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นนี้เป็นวิมุตตายตนะข้อที่หนึ่งในข้อที่สองนั้นคือการแสดงธรรมตามที่ตนได้สดับมาแล้วเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่คนเหล่าอื่นจนในที่สุดท่านผู้แสดงนั้นมีโอกาสหลุดพ้นได้เพราะฉะนั้นคำว่าวิมุตตายตนะนั้นก็คือเหตุแห่งการหลุดพ้นซึ่งมีอยู่5ข้อแต่ในหัวข้อนี้ก็คือเรื่องที่ว่าด้วยการแสดงธรรมและฟังธรรม นำมาซึ่งความอิ่มใจนั้นย่อมทำที่สุดแห่งสังสารวัฏความยินดีในกุศลธรรมดังกล่าวนี้จึงประเสริฐกว่าความยินดีทั้งปวง ขอกล่าวซ้ำอีกนิดว่าบุคคลที่ชอบฟังธรรมสูงสุดคือพระอรหันต์ทั้งหลายเรานั้นฝึกความเป็นพระอริยะเอาไว้นะคะเพราะที่สุดของการศึกษาธรรมฟังธรรมแล้วนำมาซึ่งความถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอนการฟังธรรมนั้นจึงเป็นการฟังในเรื่องของพระธรรมจากพระไตรปิฎก ฟังจากในเรื่องของอนุบุพพิกถาฟังในเรื่องของอริยสัจสี่ฟังในเรื่องของขันธ์ธาตุอายตนะเป็นต้น ลักษณะของธรรมะของพระบรมศาสดานั้น เมื่อฟังแล้วปฏิบัติแล้ว จะเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ไม่ใช่เพื่อความกำหนัด จะเป็นไปเพื่อความพราก ไม่ใช่เพื่อความประกอบ จะเป็นไปเพื่อการไม่สะสม ไม่ใช่เพื่อความสะสม จะเป็นไปเพื่อความมักน้อย ไม่ใช่เพื่อความมักมาก จะเป็นไปเพื่อสันโดษ ไม่ใช่เพื่อความไม่สันโดษ จะเป็นไปเพื่อความสงัด ไม่ใช่เพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่ จะเป็นไปเพื่อปรารภความเพียร ไม่ใช่ความเกียจคร้าน จะเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่าย ไม่ใช่เพื่อความเลี้ยงยาก ทรงตรัสกับพระนางมหาประชาบดีโคตมีว่า เธอพึงทรงจำธรรมเหล่านั้นไว้โดยส่วนเดียว ว่านั่นเป็นธรรม นั่นเป็นวินัย นั่นเป็นสัตถุศาสตร์ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ